ท้าพิสูจน์ฝีมือที่มีมากกว่าคำว่านักแสดง 5 พระเอกลาจอ ผันตัวเป็นผู้จัดขออยู่เบื้องหลังรอดหรือร่วง 1. เคน ธีรเดช พระเอกอมตะตลอดกาล สามีแห่งชาติหลายรุ่น เคนตั้งบริษัทกับภรรยาคือ หน่อย บุษกร ในชื่อ Citizen Kane ผลิตละครป้อนช่อง 3 มาแล้วหลายเรื่อง และเรื่องล่าสุดกำลังถ่ายทำละครซุปตา 2550 ในเหล่าดารานางเอก คนดังร่วมงานแน่น ซึ่งเคนเล่นเอง 2. ติ๊ก เจษฎาภรณ์ผลดี พระเอกขายดี สามีแห่งชาติ งานเยอะ ติ๊กชิมลางงานผู้จัดมาจากละครด้วยแรงอธิษฐาน ที่เล่นประกบมิว นิษฐา ร่วมเป็นผู้จัดกับดาวพอฤทัยและคุณหญิงต้น มลปิยพัฒน์ ภิรมย์ภักดี แต่ล่าสุดเขาพร้อมเป็นผู้จัดป้ายแดงให้กับช่อง 7 3. เซ้นต์ ศุภพงษ์นักแสดงหนุ่มหน้าหวานฝีมือดี งานการแสดงแน่นเลยทีเดียว และกำลังมีซีรีส์ Sings Again รักอีกครั้งกับครู CJ แต่ต้องบอกว่างานเบื้องหลังงานผู้จัด เซนได้ชิมลางมาแล้วกับซีรีส์แอบหลงรัก The Series ออกอากาศทางช่อง 3 HD ร่วมแสดง 4. มิว ศุภศิษฏ์นักร้องนักแสดงมากความสามารถ ต้องบอกว่าทั้งการแสดงและการร้องเพลง คนนี้ไม่ธรรมดา แรง support จากแฟนๆดีมาก และเจ้าตัวก็พลังเยอะมาก สะสมประสบการณ์มาหลายปี กว่าจะมีวันนี้ มิวขึ้นแท่นพระเอก และผู้จัดซีรีส์เรื่อง The Ocean's Eye 5. วี วีรภาพ เคยเป็นพระเอกช่อง 7 ทำบริษัทจัดละครกับกีตาร์ศิริพิษชื่อบริษัทมากกว่าฝัน ทำละครป้อนช่อง 7 หลายเรื่องแล้ว งานเบื้องหน้ายังตราตรึง งานเบื้องหลังก็ยังมีให้เห็นตลอดสำหรับพระเอกคนนี้